สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับมาเปิดกาชาเกียร์ทางบ้านกันนะครับ 7,000 รูบี้ตั้งทีมแบบอย่างขิงเลยครับ ขิงสุดๆเลยนะ แล้ว ID นี้เนี่ย ตัวที่ผมไม่มีคือตัวนี้ ตัวนี้ผมเจ็บใจมากสมัยผมเนี่ย คือมันต้อง drop ในเศษพิเศษ เหมือนผมจะไม่ได้เล่นครบไงแล้วก็เล่นน้อย แล้วก็ไม่ drop เฉยเลยนะครับตอนนั้นเหมือนผมจะไม่มีทีมพีมั้งเหลือประมาณนี้ส่วนตัวนี้ผมเปิดไม่ได้นะนะครับเดี๋ยวนี้มาดูกันนะครับว่ากาชาจากทางบ้าน 7,000 รูบี้จะมีเฮไหมเป้าหมายขอ 8 ดาวตึงๆ สักชิ้นหนึ่งก็น่าจะโอเคแล้วนะนะครับซึ่งใครมีทุนอยู่ครับเปิดมีการันตีแนะนำนะครับว่าต้องเปิดก่อน collabo จบนะวันศุกร์นี้ 27 นะครับก็จะไปเรียบร้อยแล้วนะครับใครมีทุนอยู่นะอยากจัด Ranger Gear Pack ครับแนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100%นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30% นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยครับถ้าเกี่ยวกับ Ruby ต้องหา iPhone iPad เปิดกาชากดรับ Ruby นะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมมือหนึ่งในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับอยากได้แนะนำเกมปลอดภัยถูกรวดเร็วแนะนำนั้น ACK นะแปะร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับตอนนี้เป็นเจ้าที่คนในเกม Ranger ไปเติมเยอะนะสนใจที่ไปจัดได้ครับที่ร้าน ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติม100%นะใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับ ID จากทางบ้านครับคุณนิกนะครับคุณนิกอยากได้เสื้อขอมาจัดไปครับเพราะว่าเปิด7,000รูบี้แจกแน่นอนครับเสื้อจะแจกในปีนี้นะช่วงนี้กำลัง รวบรวมทั้งหมดก่อนเพราะว่ามีคนมาให้เปิด7,000รูบี้หลายคนนะแล้วก็คนที่ได้จากกิจกรรมครับแจกครบแน่นอนไม่ต้องกลัวนะ ไซส์เสื้อคิดว่าน่าจะได้ครับไซส์เสื้อคิดว่าน่าจะได้ตรงกันตรงตามที่ต้องการเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้นะครับก็จะจัดการให้อย่างแน่นอนนะครับ7,000รูบี้นะครับ คุณนิกนะผู้เล่นเก่าแน่นอนครับ Ranger เก่ากึกเลยทีเดียวนะครับ Ranger ดูกันนิดนึงนะ Ranger ดูยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่อาจจะเป็นสายฟรีไม่น่าเด้อน่าจะเป็นสายฟรีนะโอ้โหถ้าเป็นสายฟรีเก็บรูบี้มาขนาดนี้ โอ้โหดูตึงอยู่เหมือนกันนะครับอยากได้เกียร์โดนแน่นอนเพียบแน่นอน อันธนูคริสต์มาสพอมีอยู่บ้างแล้ว ช่องกลางขอแปดดาวตึงๆนะครับช่องสุดท้าย โอ้กระดิ่งกุ้งกิ้งเต็มไปหมดแล้วครับฉะนั้นขอของดีอย่างแน่นอน นะครับ กิ้วไปอยู่กิ้วต่างชาติเลยครับ ซูๆเอาใจช่วยครับ มาลุ้นกันครับ ยังไม่ได้เปิดสักกึกหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ ยังไม่ได้เปิดครับส่วน Ranger เปิดไปบ้างหรือยังเดี๋ยวขอส่องดูหน่อยนะ Ranger นะครับเปิดได้คุณกงคุณกินบ้างหรือยังนะ จึ๊บ <laughs> เอ้ยได้โอ้ยเขาได้แล้วนี่ว่า ได้แล้วโอเคยินดีด้วยนะ เดี๋ยวจะจัดเกียร์ให้อย่างงามเลยครับเฮ้ยได้ตัวช้างอันนี้ด้วยดิโอ้โหนี่เขาเก็บตัวกันแบบโอ้โห เฮ้ยค่อนข้างเจ๋งนะRanger ได้หมดแล้วไม่น่าครับให้มาเปิดเกียร์ครับนี่ Ranger ได้หมดแล้วครับ มาดูกันครับ ก็เดี๋ยวจะเปิด สลับกันนิดนึงนะ นะเพราะว่าเจ้าตัวขอมานะครับว่าเปิดสลับบ้างก็ได้ครับเพราะว่า ตู้เพิ่ม rate อ่ะ ผมว่ามันดูออกแบบ ยากอยู่นะ โอ้โหได้นาฬิกาเบนเทนน่ะ ของดีนะ เฮ้ยเปิดฉากอย่างเร้าใจโอ้โหตามด้วยชุดสูทเดียวนาด โอ้โห เดี๋ยวเราจะ8ดาวครับขอ8ดาวคริสต์มาสตึงๆครับ ได้ถือว่าได้ชิ้นดีนะนาฬิกาเบนเทนเนี่ย บนท็อปตั้งนานมีใช้กันเยอะนะครับ กระดิ่งเยอะแล้วไม่เอากระดิ่งนะคลิปนี้ มาขอช่องกลาง8ดาวครับ ธนูมีแล้วขอเป็นปืนคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์ นะครับโล่ก็ได้เผื่อว่า มีช้างบินแล้วเปิดได้อันนี้บินแล้วเผื่อจะอยากได้ ช่องกลางใหม่ครับโล่นะซื้อผมเปิดได้ละเปิดได้เกียร์ไม่ได้ Ranger มันจะไปใส่ตัวไหนวะคือเขาทำมาให้มันเข้ากันเนอะบางทีมันก็หาตัวยากนิดนึงครับ ขอ8ดาวนะคลิปนี้ ขอตึงๆหน่อย ปึ๊บ โอ้ย ถอยออกมา1ก้าว แล้วเปิดใหม่ เอ้ย ฮึบ โอ้โหธนูมาแต่ว่าเป้าหมายเขาขอ8ดาวนะเพราะว่าเมื่อกี้เห็นแล้วว่ามีธนูแต่ได้เพิ่มมันก็ดีอยู่แล้วนะได้เพิ่มเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เอาหน่อยเพื่อน ปืน เฮ้ยอันนี้เขาพอถูถ่ายอยู่ เฮ้ยเริ่มไหลมาแล้วว่ะ เลทมันกลับมาแตกหรือเปล่าเนี่ยเห็นมีคนเปิดก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคลาเคล้ากันไปครับ เพราะว่าเมื่อวานเพิ่มเลทนี่แบบรู้สึกว่า โอ้โห รู้จะพูดไงครับ บางทีบทมันไม่มามันก็เงียบกริบเลยครับ เดี๋ยวขออีกสักทีนึงนะแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนตู้กันนิดนึงครับ เพราะว่าตู้ไม่เพิ่มเรทอ่ะมันจะออกกระจายมากกว่า มันจะออก8ดาวของเก่าบ้างนะครับ ส่วนตู้เพิ่มเรทก็จะเน้น มันก็เพิ่มเรทแหละนะแต่อย่างที่บอกผมแบบตัวเลขมันก็คือตัวเลขนะ ผมจะดูว่ามันเป็นช่วง ออกเยอะออกน้อยไหมนะครับ จึ๊บ โอ้โห ถ้าได้กระดิ่งนี่ขอค่าสูงๆให้เขาหน่อยสิ เปิดวนๆครับเปิดวนๆครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเพิ่ม rate นี่คือ8ดาวจะเยอะ เยอะแค่ rate นะ ไม่ออกเลยเอาไม่ออกเลย อันนี้ไม่เพิ่ม rate นะมาเพิ่ม rate กลับมาเพิ่ม rate อีกครั้งหนึ่ง ไปยาวไปครับ ฮึบ ฮึบ โอ้โหจริงๆดูทรงแล้วเนี่ยคุณนิกน่าจะอยากได้รองเท้าคริสต์มาสนะ เอาแหวนคริสต์มาสด้วยก็ดีแหวนคริสต์มาสที่ผม เหมือนยังไม่เคยได้เลยสัก ID หนึ่งนะครับรองเท้าผมได้แล้วนะครับ อื่นๆผมได้หมดแล้วครับเหลือ แหวนคริสต์มาสนี่แหละผมรู้สึกว่า มันออกยากเฮ้ยทำไมไม่เป็นไรเราเคลียร์ collabo แล้วกันนะ นะครับเอาขอช่องแรกกับช่องกลางแล้วกันครับ เดี๋ยวเกียร์ช่องสุดท้ายเราไปเอา collabo แล้วกันนะ มา สักชิ้นนะเพื่อน เป้าหมายเขาคือเกียร์8ดาวเลยครับ8ดาวคริสต์มาสด้วยนะ collabo ก็ต้องเอาด้วยครับ มา3รอบครับการันตีครั้งที่1ชึบ โอ้โห ทำไมพี่เงียบแล้วว่าเปิดฉากแบบเล้าใจมาก ระหว่างทางเงียบกริบ สลับอีกทีนึงสิ โอ้ยตาย คือเปิดแบบแบกความหวังนี่เอาจริงเครียดนะเพราะผมแบบว่าเข้าเกมผมก็เข้าตาม step นะสูตร search อะไรครับเข้าตาม step เลยนะครับ อันนี้เปิดตู้ไม่เพิ่ม rate ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าพวก5ดาว6ดาวจอกเยอะ ตาม rate นะครับกระจายนะครับแล้วก็7ดาว8ดาวแถมหน่อยสิ กระดิ่งไม่นะออกค่าไม่สูงด้วยโอ้โห โอ้โหกระดิ่งอีก มาการันตีหน่อยสิ โอเค การันตีครั้งที่1ครับมารุ้นกันครับ ขอตึงๆหน่อยนะ2 3 4 5จัดให้หน่อยฮึบโอ้โหในนมคางอุระ ก็ยังถือว่าสถิติผมยังดีอยู่นะผมเปิดการันตีรอบนี้เนี่ย โคลาโบผมได้8ดาวหมดเลย ทั้งหมดเลยตอนนี้สถิติ 100% นะเปิดการันตีให้ทางบ้านนะ ออก8ดาวหมดเลยครับแต่ว่า เหมือนยังไม่ออกเกียร์มืดนะ ครับซึ่งเกียร์มืดไปเลือกเอาแล้วกันนะครับ โอ้โห8ดาวคริสต์มาสพี่ ขอสักสิทธิ์หนึ่งสิ โหเกมแจกหน่อยผมว่าเกมน่าจะได้กำไรไปเยอะแล้วนะ แต่นี้ผมไม่รู้นะเรื่องของทางเทคนิคหรืออะไรพวกนี้ผมไม่รู้อยู่แล้วครับรู้แต่ว่าบริษัทอะเอาจริงคือยังไงเขาต้องการทำให้มันมีกำไรอะนะครับ แต่ไม่รู้ว่าแบบเอากำไรจาก เกมนี้โดยตรงไหมหรือแบบเกมอื่นทำไม่ได้มาเอาเกมนี้ <laughs> ชดเชยไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ คือไม่งั้นแบบ ด้วยความว่าโลกปัจจุบันนะเนอะคือแค่แบบว่าสินค้าต่างๆทั่วไปมันก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้วครับว่าภาวะเงินเฟ้อตามปกติแหละ ของมันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆครับน้ำมันขึ้นก็แน่นอนครับค่าขนส่งแพงครับก็จะไปเพิ่มที่ราคาสินค้าฉะนั้นทุกอย่างนะคืออย่างในเกมผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าแบบเกมเสกขึ้นมามันมีงบประมาณอะไรไหมเพราะบางคนก็ถามว่าพี่มันของเขาก็เสกขึ้นมาเขาก็ได้กำไรอย่างเดียวมันก็น่าจะมีค่านู่นนี่นั่นนะค่าเซิร์ฟเวอร์บำรุงเซิร์ฟเวอร์ นะครับค่าพนักงานนู่นนี่นั่นนะผมว่าก็น่าจะ เยอะอยู่นะครับ โอ้โหออกหน่อยผมอยากให้ได้ อย่างละชิ้นเลยเป้าหมายผมเนี่ย ปืนคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์รองเท้าคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์แหวนนะครับแล้วก็โล่ชิ้นใหม่เพราะว่าเห็นมีบินอยู่นะครับ เนี่ยออกแต่5ดาวจริงๆนะครับ คือ อีเวนต์คริสต์มาสก็ตามนี้แหละคือเป้าหมายอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดเป็น ID ที่แบบว่า เขาต้องการ เนี่ยพวกอย่างเงี้ยมันออกเยอะนะครับ โหแต่ ID นี้คือเรียกได้ว่า เป้าหมายคือ8ดาวครับ ขอ8ดาวให้เขาหน่อยครับ สักชิ้นหนึ่งก็เฮแล้วนะเจ้าตัวว่ามาแบบนั้นยังไม่ออกสักชิ้นเลยครับ เข้าเกมมาเป็นคุณกินซันต้า หมวกรูดอฟโอ้พูดถึงมาเลย แต่ขอ8นะ7มันจอกไปแล้วครับ7จอกแล้วนะ6กา5ง่อย เอาหน่อยพี่ ให้เขาได้เฮกันหน่อย มานะฮึบโอ้โห รองเท้า รองเท้า ปืน โล่โอ้โหขออะไรไม่มาแล้ว ช่วงนี้ผม พลังงานหมดแล้วนะครับโอ้ปลายปีงานเยอะภารกิจเยอะนู่นนี่นั่นเยอะครับ เตรียมหยุดยาวอีกครับ นี่ยังดีนะผมไม่มีลูกนะมีลูกนี่ตาจบแล้วเผลอๆจะไม่ได้ทำเกม Ranger ด้วยนะอ่ะมาการันตีครับ เหนื่อยครับอ่ะเดี๋ยวการันตีเลือกก็เดี๋ยวให้คุณนิกเจ้าตัวเลือกนะครับอ่ะมาดูกันครับ การันตีครั้งที่2 3มา4มา5มา6 ขอตึงๆนะครับพี่เอ้ย โอเค โอ้ยสถิติผมแจ่มจริงๆนะเปิดการันตีผมได้8ดาวหมดเลยนะครับ แต่ว่าบางไอดีได้เป็นไฟ2ชิ้นอันนี้ได้ไฟกับน้ำนะครับก็เดี๋ยวการันตีเลือกก็ไปเลือกเอาแล้วกันนะ นะครับคุณนิกนะครับอันนี้ก็โอเค นะครับ เพราะว่าโคโรโบนะครับการันตี 3,000 5,000 นะมันมี6ดาวอยู่นะครับ6ดาวรอบนี้คือเรียกว่าพอเอาไปถูไถได้ นะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเกียร์นะโหถ้าเปิดถึงการันตีนะครับไม่ได้อยากได้6หรอกแล้วก็คือคอมเมนต์ก็จะด่าเข้ามาเยอะนะ ซึ่งจริงๆเนี่ยไป feedback ได้เลยครับเกมเขามีให้ feedback แล้วนะครับนะครับซึ่งผมต้องบอกแบบนี้ว่าเกมเขารับ feedback นะเกมนี้รับ feedback แต่รับไปแล้วผมบอกไปแล้วว่าคือเกมเขาก็คือเกมนะเกมเขาเป็นของเขาเขาก็คงมีกฎนะครับมีอะไรของเขาที่เขาเตรียมงานเตรียมแผนนู่นนี่นั่นน่ะคือเขาก็ไม่สามารถทำให้เราได้ 100% หรอกหรือว่าบางทีมันติดปัญหานู่นนี่นั่นเนี่ยของผมเนี่ยจะรู้เยอะแต่บางเรื่องก็ไม่รู้เลยว่าแบบเหตุผลคืออะไรคือเขาไม่เคยบอกใครเลยนะครับว่าทำไมทำแบบนี้ทำไมอันนี้อันนั้นนะครับคือบางทีก็ทำเลยบ้างอะไรบ้างครับเราก็ไม่รู้เหตุผลอยู่เหมือนกันนะคือบางเรื่องเนี่ยพอเรารู้เหตุผลแบบอ๋อโอเคเพราะว่าเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรประมาณนั้น แต่บางเรื่องก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ จากนั้นเนี่ย ก็อยากให้เกมแบบว่าพัฒนาไปในทางที่ดีเนอะ นะครับให้ผู้เล่นแบบได้เยอะบ้าง ไอ้แบบว่ากลัวของเกลื่อนเกมเนี่ยก็นิดหน่อยนะเดี๋ยวมันก็ต้องมีของใหม่ๆออกมาครับ ผมเหนื่อยละ ผมท้อแล้วครับ เจ้าตัวเขาอยากได้8ดาวคริสต์มาสนะครับ แต่ผมจัดให้ดักโคราโบนะ8ดาวโคราโบนะ คุณนิกอย่าว่ากันนะถือว่าเป็นการแจกเสื้อนะครับ มาครับสุดท้าย ผมเปิดตู้นี้หมดเลยแล้วกันครับ เพราะว่าเป้าหมายคือ8ดาว ขอ8ดาวหน่อยขอช่องอาวุธกับป้องกันขอแค่นี้ ขออาวุธกับป้องกันมา อาวุธป้องกัน8ดาว โอ้โหให้เขาหน่อยไม่ได้เหรอ7,000นี่น่าจะใส่ฟรีนะแต่ผมลืมถามคุณนิกนะครับแต่ดูทรงเมื่อกี้ก็น่าจะดูเป็นไปได้นะเพราะว่าเรนเจอร์กับเกียร์ก็คือยังไม่ได้แบบถึงขั้นแบบโหดจัดนะครับ คือแบบว่าลักษณะการเปิดคือเหมือนแบบค่อยๆเปิดสะสมมาเปิดนะครับแล้วก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะ3รอบสุดท้ายโอ้โห ยกมือท่วมหัว ขอ พลังให้ TKrangers หน่อยสิ ให้เขามีเกียร์ดีๆใช้บ้างเถอะ ฮึบ มา ปาบ ปาบออกแต่กระดิ่งอะกระดิ่งเขามีเป็นโหลแล้วครับ สองรอบสุดท้าย โอ้ย ท้อเหลือเกิน เป้าหมายจะทำได้ไหม8ดาวแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น สำหรับคริสต์มาส โอ้โห สุดท้ายครับ ไมเกรนขึ้นนะผมเปิดของตัวเองผมโอเคก่อนนะผมเปิดให้ของตัวเองผมไม่ซีเรียสนะครับได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวมันมามันก็มาครับแต่เปิดให้ทางบ้านนะผมอยากให้เขาได้นะเพราะอย่างเนี้ยก็น่าจะเก็บมายาวนานนะครับ โอ้ จบ ปึ้งครับ อ่ะแต่ดูทรงแล้วเขาก็ดวงดีอยู่เหมือนกันนะโคลโบก็ได้ครับบินก็ได้ครับแต่ดูเกียร์ผมเปิดให้เขาดิได้ธนูมาชิ้นเดียวครับ ก็ดีแหละนะก็ โอเคอยู่นะส่วนช่องกลางนะครับก็ โอ้ได้มาแค่นี้จริงๆอ่ะมีช่องท้ายนะ ช่องท้ายผมว่าโอเคหน่อยเพราะว่าช่องท้ายดูเขาไม่ค่อยมีเกียร์เท่าไหร่ผมว่าเขาน่าจะโอเคนะ ครับมีเกียร์วิ่งด้วยอ่ะโอ้โห โหดอ่ะ นะครับมีเกียร์วิ่งด้วยนะครับโหสุดยอดอันนี้ถือว่าสุดยอดนะ นะครับอันนี้อย่างเกียร์8ดาวนะครับก็ยังดูมีไม่เยอะได้เพิ่มมา3ชิ้นนะครับก็น้ำไฟนะครับแล้วก็ สายพลัง เรียกได้ว่าก็โอเคนะในส่วนของเกียร์8ดาวโคโรโบครับแต่ว่าคิดว่าถือว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับฝากขอบคุณจริงๆครับคุณนิกส่งไอดีมาให้เปิดกระชาครับก็รับเสื้อกันไปนะเรื่องของเสื้ออย่างที่บอกเดี๋ยวจะพยายามจัดให้ ให้ได้ภายในปีนี้เดี๋ยวเคลียร์ภารกิจให้เสร็จนะครับก็ทั้งหมดมันประมาณ เกือบ30 คนเองไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า มันเยอะตรงที่ต้องมานั่งไล่เรียงทีละคนส่วนเรื่องของการส่งเดี๋ยวผมทยอยส่งอย่างแน่นอนนะครับขอบคุณคุณนิกครับก็ได้ตามนี้ก็ตามนี้นะครับส่วนใครอยากเปิดกาชานะครับมีทุนอยู่นะจะเปิดถึงการตีเน้นย้ำครับก่อนวันศุกร์เท่านั้นนะครับเพราะว่าโคโรโบไปแล้วเดี๋ยวไม่มีการตีโคโรโบนะครับใครอยากเติมนะครับก็แนะนำร้านเติมเกมนี้นะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมวัน100%นะเกม Ranger ลดราคา0.0ถึง30%นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger นะครับมีแค่ iOS นะถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะครับก็สามารถที่จะจัดได้เลยนะครับด้วย Android ครับถ้าเกี่ยวปุ๊บต้องหา iPhone iPad มาเปิดกาชาก่อน Ruby นะเกมนี้ Ruby แยกระบบนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับราคาตัวเป็นถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับอยากได้ร้านเติมเกมปลอดภัยถูกรวดเร็วแนะนำร้าน ACK นะแปะร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติม100%นะใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะตอนนี้เป็นเจ้าที่เกมคนในเกม Ranger ไปเติมเยอะนะพร้อมก็ไปจัดกันได้ครับ คอมเมนต์ได้อะไรกันบ้างคอมเมนต์บอกกันสักนิดหนึ่งครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาก่อนครับสวัสดีครับ